ยกว่าสีเลนะสุคติงยันติ สิ่งของที่ไม่เคยได้ พูดถึงว่าพวกเงินพวกทอง พวกสิ่งของต่างๆที่บอกว่าใช้จ่ายทางโลกที่ไม่เคยได้ก็ได้ สีเลนะโภคสัมปทา อ๋อมันสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาเป็นแบบนี้เอง อำนาจศีลทำให้ไม่อดไม่อยากอะไรแปลกนะ ตอนแรกการงานทำก็ธรรมดานะแต่ก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะไม่ได้อดอยากเรื่องนั้นนะแต่ว่ามันก็หากเป็นอีกแบบหนึ่งคือว่าเมื่อศีลบริสุทธิ์กับมีสิ่งของที่ไม่เคยได้ มาเพิ่มสมมติว่าเคยได้100ตอนนี้ได้500คือได้มากขนาดนั้นเริ่มแปลกๆอ้าวแสดงว่าอำนาจศีลสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาจริงๆนั่นที่ครูบาอาจารย์จะบอกตลอดนะเหลือสิ่งหนึ่งสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลทำให้สุขที่สุดในก็หาถึงนิพพานอย่างนี้ยัง เอาเลยเอ๊ะนิพพานเป็นยังไงนะแต่นี่ถามครูบาอาจารย์แล้วนิพพานเป็นยังไงไม่เคยเห็น อยากจะเห็นนิพพานอยากจะไปนิพพาน นี่ตอนนี้แหละที่ว่าเบนความคิดจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรม จะให้อยู่ทางโลกอยู่ไม่ได้แล้วลูกนั่นเขาก็เห็นแล้วนี่นรกนี่ก็เห็นแล้วสวรรค์นี่เทวดาเป็นตัวยังไงนรกเป็นยังไงเขารู้หมดเนี่ย คนตายเก่าตายใหม่ไปตกนรกก็เห็นนี่พระ ไอ้เทศแหล่เทศเสียงเขาลากลงนรกดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ก็เห็นหมดนะเพราะนรกขุมนั่นนี่มองไปดูมันสุดขอบโลกนะดูนั่นเรียกว่าจักรวาลเนี่ยนรกขุมหนึ่งขุมหนึ่งจากสุดขอบโลกเนี่ยที่เรียกว่าจักรวาลจักรวาล เวลาที่ไปเนี่ยก็จะมีผู้ที่นำพาไปก็จะพาเราไปอยู่ข้างบน ทำที่นั่งให้อย่างดีเหมือนปูเสืออย่างนี้แหละ เสือนั้นจะอยู่ข้างบนห่างจากพื้นนรกประมาณสัก5 วา เราจะเห็นนรกสุดขอบฟ้าจากด้านนั้น ทั้งพระเถรเณรชีวัติกาที่ตกนรกขุมนั้นเยอะที่สุดอันนี้เห็นนะ นี่พูดให้ฟังถ้าใครไม่เห็นก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเห็นนี่เป็นฆราวาส เห็นบ่อยครั้งถามด้วยว่าพวกนี้เขาทำกรรมอะไรไว้บ้าง ผู้ที่พาไปนี่เขาเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยรู้ไหมว่าเนี่ยเขาพระเทศแหล่เทศเสียงเอ้าเทศแหล่เทศเสียงแล้วก็ไปตกนรกได้ยังไง อ้าวพระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาวอ๋อเหรอ อันนี้พระผ้าของเขียวพระใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมพวกนี้ก็ตกกันนั้นเอ้า ก็พระของเขียวขุดดินดายาก็ทำความสะอาดวัดวาอารามเนี่ยก็น่าจะได้บุญได้กุศลทำไมจะไปตกนรกอ้าวพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วว่าเนี่ยเราตถาคตห้ามพวกเธอนะห้ามผ้าของเขียวขุดดินดายา เพราะเหตุที่ว่าต้นไม้พวกรุกขเทพเขาอยู่มันมีในพระสูตรนะ ว่าพระเรานี่ไปตัดต้นไม้ไปตัดกิ่งไม้ก็ไปตัดแขนเขาเนี่ยตัดแขนลูกเขาขาด แล้วก็ไปตัดตรงที่ไอ้ล่ะตรงที่ตัดไอ้ตรงที่ไอ้กิ่งไม้ตรงนั้นอีกไปตัดคอพวกเทวดาขาด เขาก็เลยถือคอถือแขนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าว่างี้นะอ้าว เอ๊ะมันเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ แล้วพระนี่ไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอทำคือการละชั่วทำดี ทำคือการละกิเลสเบียดสีในใจเท่านั้นละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเวลานรกขุมนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงให้ฟังตรงๆนรกนะ เวลาที่หล่นลงไปเนี่ยจะเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกเนี่ยเล็บยาวเนี่ยขนาดเนี่ยเล็บยาวนะสัตว์นรกเนี่ย ตานี่ห้อยตรงเตงออกมาเหลือแต่โครงกระดูก กับหนังหุ้มไว้เหมือนไม่มีเส้นเอ็นแต่มันหนังหุ้มไว้ที่ตรงเอวเนี่ยเอามือกำก็ได้เนี่ย มันเห็นเนี่ยจะว่ายังไงมันเห็นก็จะบอกว่าเห็นดิถ้าเห็นแล้วบอกว่าไม่เห็นจะมันมุสาพวกเราอีกเนี่ยเห็นเป็นฆราวาสมันจะว่าไงแล้วใครจะอยู่ทางโลกได้ล่ะแล้วใครจะไปทำชั่วก็ทำไปที่เราไม่ทำชั่วอีกแล้วเราว่างั้นน่ะเนี่ยก็ตัดสินปัญหาเกี่ยวออกบรรพชาเพื่อความสะอาดสะอ้านของศีล ความสะอาดสะอ้านของกายด้วยวาจาด้วยใจด้วย บรรพชาเท่านั้นที่จะงดเว้นการเบียดเบียนกันด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ